ผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ 25-29 ตุลาคม 2564 ค่ะ ลูกจ้างยื่นคำร้องคร7ด้วยตนเองจำนวน 4 รายได้แก่เรื่อง ค่าจ้าง ค่าชดเชย ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าและเงินประกัน ช่วยเหลือลูกจ้างที่ยื่นคำร้องและมีนายจ้างจ่ายเงินให้แก่ลูกจ้างจำนวน 10 ราย รวมสิทธิประโยชน์ 556,693 บาท 19 สตางค์ ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแรงงานเข้ามาปรึกษาด้วยตนเองจำนวน 43 ราย ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแรงงานทางโทรศัพท์จำนวน 57 รายค่ะ วันที่ 26 ตุลาคม 2564 นางสุนียิ้มย่อง ผอ.สรพ.5 มอบหมายให้ นายธีรศักดิ์ทองแกมแก้ว และนายกนกศักดิ์ศรีจำปี พนักงานตรวจความปลอดภัย เข้าตรวจมาตรการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน สำหรับสถานที่ก่อสร้าง จำนวน 2 แห่งได้แก่ โครงการก่อสร้างโนเบิลอาราวอารี และโครงการก่อสร้างสยามแมคโครสาขาเหม่งจ๋ายค่ะ นางสุนียิ้มย่อง ผอ.สรพ.5 มอบหมายให้ พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 5 ร่วมกับสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ 3 ดำเนินการตรวจสอบนิติสัมพันธ์ ความเป็นนายจ้างลูกจ้าง ของสถานประกอบกิจการในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ที่นายจ้างแจ้งขึ้นทะเบียนประกันสังคมรายใหม่ จำนวน 2 แห่ง พบว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดจำนวน 1 แห่ง และปิดกิจการจำนวน 1 แห่งค่ะ กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากสรพ.5 ด้วยนะคะ